สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อฟังดูเหมือนหยิบมาจากคนละตำราเลยนะคะ
ครับผม
คือเราจะมาลองเชื่อมโยงวัตถุในตำนานของฝั่งตะวันตกอย่างคัมภีร์มรกตหรือ The Emerald Tablet
ครับ
กับศาสตร์พลังงานภายในของโลกตะวันออกอย่างเต๋า
ใช่เลยครับ คือเราจะมาลองดูกันว่า ภูมิปัญญาจากสองซีกโลกที่ดูไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะกำลังอธิบายความจริงชุดเดียวกันเกี่ยวกับร่างกายของเราอยู่หรือเปล่า
อืม น่าสนใจมากค่ะ คือมันมีทฤษฎีว่าคัมภีร์สั้นๆ แค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่แค่ปรัชญาสวยๆ แต่อาจจะเป็นเหมือนคู่มือการใช้งานร่างกายเลย
ถูกต้องครับ เราจะมาลองแกะรอยกันดูว่า สัญลักษณ์โบราณพวกนี้มันซ่อนโค้ดอะไรไว้ แล้วโค้ดที่ว่าเนี่ยมันจะพาเราไปเจอแผนที่อะไรบางอย่างในตัวเราทุกคนหรือเปล่า
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเอกของเรากันก่อนเลยดีกว่า คัมภีร์มรกตนี่แค่ชื่อก็ฟังดูขลังเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่จุดที่ทำให้ดิฉันแบบทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ คนที่แปลฉบับที่ดังที่สุดเนี่ย คือเซอร์ไอแซคนิวตัน
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย ซึ่งซึ่งหลายคนก็งงนะว่า เอ๊ะ นักวิทยาศาสตร์จ๋าขนาดนั้น มายุ่งกับเรื่องเล่นแร่แปรธาตุได้ยังไง
นั่นสิคะ
คือเราต้องเข้าใจบริบทของยุคนั้นก่อนครับ ว่าในสมัยของนิวตันเนี่ย การเล่นแร่แปรธาตุหรืออัลเคมี มันยังไม่ได้ถูกแยกขาดจากวิทยาศาสตร์
อ๋อ
ครับสำหรับเขามันคือการพยายามถอดรหัสกฎของจักรวาลเหมือนกัน แค่มองคนละมุม
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นการค้นหากฎสากลเหมือนกันนี่เอง
ถูกต้องครับ
แล้วในคัมภีร์ที่ว่าเนี่ย ประโยคไหนที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดคะ
ประโยคที่ทรงพลังที่สุดก็น่าจะเป็นประโยคเปิดเลยครับ as above so below
As above so below เบื้องบนเป็นเช่นไร เบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น
ใช่ครับ
ประโยคนี้เคยได้ยินบ่อยมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะตีความกันในเชิงปรัชญาใช่ไหมคะว่า จักรวาลกับตัวเรามันสะท้อนกัน
ครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนั้น
แต่มันก็มีคนแย้งนะคะว่า หลักคิดแบบเนี้ยมันก็มีในหลายวัฒนธรรมนะไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย การที่เราจะเจาะจงว่ามันคือเรื่องร่างกายเนี่ย มันเหมือนเราพยายามเอ่อยัดเยียดความหมายของเต๋าเข้าไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็นั่นคือข้อโต้แย้งหลักเลย คือถ้าคัมภีร์มันมีแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ย การจะบอกว่ามันคือคู่มือฝึกพลังกายก็อาจจะไกลไปจริงๆ
ค่ะ
แต่จุดที่ทำให้การมองผ่านแว่นของเต๋ามันน่าสนใจขึ้นมา ก็เพราะว่ามันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ มันดันไปถอดรหัสสัญลักษณ์อื่น ๆ ที่ตามมาได้หมดเลย
อ๋อ
ครับ ตั้งแต่เรื่องพ่อแม่ไปจนถึงการแยกของหยาบออกจากของละเอียด คือมันกลายเป็นเรื่องเดียวกันอย่างเป็นระบบเลย ซึ่งถ้ามองเป็นแค่ปรัชญาทั่วไป มันจะอธิบายรายละเอียดเชิงปฏิบัติการพวกนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนะคะ นี่น่าสนใจมาก หมายความว่าประโยคที่ดูเป็นนามธรรมสุดๆ อย่างเบื้องบนเหมือนเบื้องล่างเนี่ย
ครับ
แท้จริงแล้วกำลังพูดถึงส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของเราอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ถ้ามองผ่านศาสตร์เต๋าเนี่ย มันคือการชี้เป้าไปที่ศูนย์รวมพลังงานในร่างกาย ที่เรียกว่าตันเถียน
ตันเถียน ทะเลแห่งพลังงาน
ใช่เลยครับ ซึ่งเบื้องล่างเนี่ยก็จะหมายถึงตันเถียนล่างที่อยู่บริเวณท้องน้อย
ค่ะ
ส่วนเบื้องบนก็คือตันเถียนบนที่อยู่บริเวณกลางสมอง หรือที่บางทีเราเรียกว่าตาที่สามนั่นแหละครับ
โห
ดังนั้นการที่บอกว่าให้ทำให้มันเหมือนกัน ก็คือการเชื่อมพลังงานจากสองศูนย์นี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
จากปรัชญากลายเป็นแผนที่กายวิภาคไปเลยนะคะ แล้วสัญลักษณ์อื่น ๆ ที่ว่าถอดรหัสต่อได้ล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
มีอีกครับ ในคัมภีร์จะบอกต่อว่า ดวงอาทิตย์คือพ่อของมัน และดวงจันทร์คือแม่ของมัน
The sun is its father, the moon its mother.
พระผมสำหรับคนที่คุ้นเคยกับปรัชญาตะวันออก สัญลักษณ์นี้คือชัดมาก
ชัดยังไงคะ
ดวงอาทิตย์ก็คือพลังหยางที่ร้อนสว่างไสวัย
อืม
ส่วนดวงจันทร์ก็คือพลังหยินที่เย็นสงบนิ่ง
อ๋อ หยินกับหยางนี่เอง
ใช่ครับ นี่คือหลักการพื้นฐานสุดๆ ของการเล่นแร่แปรธาตุภายในของจีน หรือเนตานเลย คือการหลอมรวมพลังร้อนกับพลังเย็นในร่างกายให้สมดุล
การหลอมรวมนี่เองสินะคะ เอ๊ะ แต่มันมีอีกประโยคนึงในคัมภีร์ที่ดิฉันงงมากเลย ที่บอกว่าให้แยกสิ่งที่ละเอียดออกจากสิ่งที่หยาบ
ครับ
มันฟังดูขัดกันนะคะ ทั้งหลอมรวมทั้งแยก ตกลงมันคืออะไรกันแน่
ฟังดูขัดแย้งแต่จริง ๆ แล้วมันคือกระบวนการเดียวกันครับ แค่มองคนละมุม ลองนึกภาพการทำอาหารดูนะ
ค่ะ
จริงก็เหมือนวัตถุดิบดิบๆของเรา เป็นพลังงานพื้นฐานที่หยาบที่สุด
อืม
เหมือนข้าวสาร ผักสด
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้พอเราเอามาปรุง เอามาผ่านความร้อน มันก็จะกลายเป็นอาหารที่มีพลังงานให้เรากินได้ นั่นแหละครับคือชีที่ละเอียดขึ้น
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากน้ำมันดิบเป็นน้ำมันเบนซิน แล้วเสินล่ะคะ คืออะไร
เสินก็คือผลลัพธ์สุดท้ายที่ละเอียดที่สุดครับ ถ้าเปรียบกับการทำอาหารต่อ มันก็คือความอิ่มเอม ความสุขใจหลังจากที่เราได้กินอาหารมื้อนั้น
อืม
มันคือพลังแห่งจิตวิญญาณ ความสว่างไสวัยที่เกิดขึ้น เมื่อพลังงานในตัวเราถูกกลั่น จนบริสุทธิ์ที่สุด
โห พอฟังแบบนี้แล้วขนลุกเลยค่ะ มันไม่ใช่ภาพเปรียบเปรยลอยๆ แล้ว แต่เป็นกระบวนการที่มีลำดับขั้นตอนชัดเจนมาก
ใช่ครับ
แล้วมันก็ไปเชื่อมกับอีกท่อนในคัมภีร์พอดีเลยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าพลังงานนี้จะลอยขึ้นจากโลกสู่สวรรค์ และตกลงมาสู่โลกอีกครั้ง
เป๊ะเลยครับ
ประโยคนี้มันเหมือน
เหมือนแผนที่การเดินทางของพลังงานในร่างกายเลยครับ คนที่เคยฝึกชี่กงจะรู้ทันทีเลยว่า นี่คือภาพของวงจรพลังงานที่เรียกว่า เสี่ยววินเทียน
วงจรโคจรย่อยหรือ Microcosmic Orbit ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คืออันเดียวกันเลย ลอยขึ้นจากโลกสู่สวรรค์ ก็คือการส่งพลังจากตันเถียนล่างหรือโลก
ค่ะ
ให้ไหลขึ้นไปตามแนวกระดูกสันหลัง จนไปถึงตันเถียนบนหรือสวรรค์
แล้วก็ตกลงมาสู่โลกอีกครั้ง
ก็คือการไหลวนกลับลงมาทางด้านหน้าของลำตัว กลับไปเก็บที่ท้องน้อยอีกครั้ง เป็นวงจรที่สมบูรณ์
ความสอดคล้องวันเนี้ยมันน่าทึ่งมาก จนต้องถามเลยค่ะว่า แล้วใครเกิดก่อนกัน มีการลอกกันเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะถ้าดูตามประวัติศาสตร์คัมภีร์เต้าเต๋อจริงของเล่าจื้อน่าจะเก่าแก่กว่า
เก่าแก่กว่าหลายร้อยปีเลยครับ แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจกว่าการลอกเลียนแบบ ก็คือแนวคิดของคาร์ลยุง
อ๋อ นักจิตวิทยา
ใช่ครับ เขาเสนอว่าภูมิปัญญาโบราณที่คล้ายกันในต่างวัฒนธรรมเนี่ย อาจจะเกิดจากการที่มนุษย์เรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พอหันกลับมาสังเกตร่างกายตัวเองลึกๆแล้ว
ค่ะ
ก็มีแนวโน้มที่จะค้นพบความจริงสากล หรือพิมพ์เขียวชุดเดียวกัน
เป็นไปได้ฮะ เหมือนต่างคนต่างค้นพบกฎของธรรมชาติด้วยตัวเอง
ประมาณนั้นเลยครับ
พอเราเข้าใจแล้วว่าคัมภีร์มรกตอาจเป็นแผนที่ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะขับเคลื่อนพลังงานไปตามแผนที่นี้ได้ยังไง เห็นว่ามีแนวทางหลักๆ อยู่สองแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีสองแนวทางหลักๆ แนวทางแรกอาจจะเรียกว่าแนวทางแบบ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หรือจื้อหรัน
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หมายความว่าเราต้องทำอะไรเลยเหรอคะ
เกือบจะอย่างนั้นเลยครับ แนวทางนี้จะเน้นการไม่กระทำหรืออูเหว
อืม
คือเราจะไม่ใช้จิตไปบังคับหรือนำทางพลังงานเลย หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวคือบ่มพลังงานไว้ที่ตันเทียนล่างอย่างอดทน
เหมือนแม่ไก่กกไข่เหรอคะ
ถูกต้องครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก ทำไปเรื่อยๆ จนพลังงานมันสะสมจนเต็ม แล้วมันจะเคลื่อนที่ไปตามวงจรของมันเองโดยอัตโนมัติ เป็นวิธีที่นุ่มนวลและปลอดภัยที่สุด
ฟังดูเซนมากๆเลยค่ะ แล้วอีกแนวทางหนึ่งเหรอคะ
แนวทางที่ สอง จะ active กว่าเล็กน้อยครับ คือแนวทางการนำทางหรือยี่อินชี่
ยี่อินชี่
ครับ ยี่ในที่นี้หมายถึงจิตหรือความตั้งใจ คือการใช้สติที่นิ่งและมั่นคง ค่อยๆนำทางพลังงานให้เคลื่อนไปตามจุดต่าง
อ๋อ ซึ่งมันก็ตรงกับคำในคัมภีร์ที่บอกว่าให้แยกมันออกมาด้วยสติปัญญาอันยิ่งใหญ่และด้วยความระมัดระวัง
ๆ ตรงเป๊ะเลยครับ วิธีนี้อาจจะเห็นผลเร็วกว่า แต่ก็ต้องใช้สมาธิสูงมาก และต้องทำด้วยความผ่อนคลาย ถ้าเครียดหรือพยายามมากไปอาจจะกลายเป็นผลเสียได้
แล้วแบบไหนดีกว่ากันคะ
การกระทำกับการไม่กระทำ
หยางกับหยิน
ใช่ครับ บางช่วงเราอาจต้องใช้ความตั้งใจเพื่อเริ่มกระบวนการ แต่สุดท้ายเราก็ต้องปล่อยวางและเชื่อมั่นในธรรมชาติ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ความพยายาม และเมื่อไหร่ควรปล่อยวาง นี่แหละครับคือปัญญาที่แท้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการขับรถเลยนะคะ ทีนี้มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญมาก ในตอนท้ายของคัมภีร์มีประโยคนึงที่บอกว่า โลกคือพี่เลี้ยงของมันคำว่าโลกในที่นี้หมายถึงอะไรคะ
เมื่อมองผ่านเลนส์ของเต๋า มันคือการพูดถึงร่างกายของเรานั่นเองครับ
ร่างกายเรา
ครับ นี่คือการเตือนสติที่ทรงพลังงานมาก ว่าต่อให้เราอยากจะเข้าถึงพลังงานที่ละเอียดอ่อนแค่ไหน เราจะทิ้งร่างกายนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด
อืม
ร่างกายเปรียบเสมือนดินที่คอยหล่อเลี้ยง หรือเป็นเตาหลอมที่ใช้ในการแปรธาตุ ถ้าเตาหลอมแตกร้าว การแปรธาตุก็เกิดขึ้นไม่ได้
สุดยอดเลยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เราลองสรุปขั้นตอนตามแผนที่ของคัมภีร์มรกตออกมาเป็นเหมือน checklist สี่ขั้นตอนง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ การบ่มเพาะพลัง เริ่มจากการวางจิตหรือสติไว้ที่ตันเถียนล่าง บริเวณท้องน้อยยังผ่อนคลาย
ค่ะ
เหมือนมีลูกบอลอุ่นๆ อยู่ตรงนั้นทำไปเรื่อยๆ จนรู้สึกถึงความอุ่นจริง
ขั้นที่ สอง ก็คือการแยกสสารใช่ไหมคะ เมื่อรู้สึกว่าพลังมันเต็มแล้วก็ส่งมันขึ้นไปตามแนวกระดูกสันหลัง
ๆ ถูกต้องครับ พอมาถึงขั้นตอนที่ สาม การหมุนวน เมื่อพลังงานเคลื่อนขึ้นไปถึงศีรษะ ให้เราใช้ปลายลิ้นแตะที่เพดานปากด้านหลังฟันบนเบา
อ๋อ
ๆ ในทางเต๋าเรียกจุดนี้ว่าสะพานนกละโขง ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์ไฟ เชื่อมวงจรให้สมบูรณ์
พาแตะลิ้นในตำนานนี้เอง เคยเห็นคนทำตอนนั่งสมาธิแล้วก็สงสัยมาตลอดว่าทำไปทำไม ที่แท้มันคือการเปิดสวิตช์นี่เอง
<laughs> ใช่ครับ มันมีหน้าที่ของมัน แล้วสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ คือ การหลอมรวม
ค่ะ
เมื่อพลังงานไหลวนกลับมาถึงท้องน้อย ก็ให้รวบรวมและเก็บพลังงานนั้น กลับคืนสู่ตันเถียนล่างอีกครั้ง เป็นอันจบหนึ่งรอบ
การมีขั้นตอนที่ชัดเจนแบบนี้ทำให้เรื่องที่ดูลึกลับซับซ้อน กลายเป็นกระบวนการที่จับต้องได้มากขึ้นจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันเปลี่ยนจากเรื่องเล่าในตำนาน ให้กลายเป็นเทคโนโลยีภายในที่เราศึกษาและปฏิบัติได้จริง
อืม
มันทำให้เราเห็นว่าภูมิปัญญาโบราณเหล่านี้ไม่ได้ล้าสมัยเลย แค่รอให้เรามีกุญแจที่ถูกต้องไปไขมันออกมา
ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแก่นของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมา อาจจะพูดได้ว่าคัมภีร์มรกตไม่ใช่สูตรการเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำในห้องทดลอง
ครับ
แต่มันคือคู่มือการทำการเล่นแร่แปรธาตุภายใน คือการเปลี่ยนตะกั่วแห่งความสับสนวุ่นวายในใจเรา ให้กลายเป็นทองคำแห่งดวงจิตที่ตื่นรู้และสว่างไสวัย
ถูกต้องที่สุดครับ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าขบคิดมาก ๆ นะครับว่า ในเมื่อนักเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ ในโลกตะวันตก และปรมาจารย์เต๋าในโลกตะวันออก สามารถวาดแผนที่พลังงานภายในที่คล้ายกันได้อย่างน่าทึ่ง โดยที่พวกเขาอาจไม่เคยติดต่อกันเลย
ค่ะ
มันทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า ยังมีความจริงสากลเกี่ยวกับประสบการณ์ของมนุษย์เรื่องใดอีกบ้าง ที่อาจซ่อนอยู่ในคัมภีร์โบราณเล่มอื่นๆทั่วโลก และกำลังรอคอยให้เราไปค้นพบ